ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับนะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทั้งคุณผู้ชมที่รับชมเป็นประจำและคุณผู้ชมที่มาใหม่ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้น โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูดวงไพ่ทาโร่ random กันในหัวข้อ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้เออข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการเปิดร่วมกันนะครับ เป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันเพื่อเกิดความแม่นยำสูงสุดคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ผมใช้ไพ่สองสำรับในการเปิดร่วมกันนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายทำนายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์หรือว่านึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับหรือจะทำใจโล่งๆว่างๆก็ได้นะครับ ทำใจสบายๆนะครับวันนี้โชคดีฉับพลันที่คุณจะได้รับคืออะไรข่าวดีสุดๆของคุณใบแรกวันนี้คือ โอ้โห สุดยอดแห่งความแม่นยำของไพ่ทาโร่ไพ่ทาโร่เป็นสิ่งอัศจรรย์เสมอนะครับโอ้โหใบแรกออกมาก็หกไม้เท้าแล้วอะ Six of Wands ไม่ธรรมดา Victory ไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะออกมาแล้วรับพลังงานนี้ไว้เลยนะครับมารับความสำเร็จร่วมกันผมรับด้วยเออไม่ธรรมดาหกไม้เท้าตัวแทนของความสำเร็จทั้งปวงนะ ใบนี้ตามความเป็นไพ่ original ของไพ่ทาโร่สากลตามตำราสากลทำนายไว้ชัดเจนว่าเมื่อใบนี้ปรากฏออกมาจะปรากฏความสำเร็จทั้งปวงคิดหวังสิ่งใดคิดอ่านประการใดมีโอกาสสำเร็จตามแรงขยันและตามวาสนาด้วยนะครับดวงดีแล้วต้องขยันด้วยนะโอเคไปกันต่อเลย แล้วก็ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้นะครับ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้โอ้ เก้าดาบ Nine of Swords ไม่ต้องกลัวเก้าดาบ เก้าดาบเป็นเพียงไพ่อุปสรรคที่ออกมาแนะนำหรือออกมาเตือนว่าช่วงนี้คุณอาจจะเครียดกังวลมากเกินไปสักหน่อยแล้วหรืออาจจะพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยหลับฝันร้ายคิดมากกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนอะไรแบบนี้นะครับนะช่วงกลางคืนจะโดดเด่นเป็นพิเศษกับการคิดมากคิดกังวลฝันร้ายนอนไม่หลับดังกล่าวอยากให้คุณลองทบทวนพิจารณาตัวเองดูดีๆว่าคุณคิดกังวลเรื่องที่เป็นประโยชน์หรือไม่ถ้าสิ่งที่คุณกังวลไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆขออนุญาตแนะนำตามตรงว่า ลดละเลิกปล่อยวางให้ได้จะเกิดผลดีกับคุณนะครับคุณไม่ต้องกลัวเก้าดาบนะเก้าดาบเขามาเตือนว่าคุณกังวลมากไปสักหน่อยแล้วเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะถ้าคุณลดความกังวลลงได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นโดยลำดับอย่างแน่นอนขอให้เชื่อมั่นในใบแรกนะขอให้เชื่อมั่นในหกไม้เท้าเมื่อกี้นี้นะครับมาวันนี้พลังงานดีตั้งแต่ใบแรกแม้จะมีเก้าดาบมาเตือนเข้ามาเตือนให้ระวังเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูใบต่อไปนะเออขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ นี่แปดดาบ คุณมีเรื่องกังวลจริงด้วย Eight of Swords มีอะไรที่คุณตัดสินใจไม่ได้ช่วงนี้หรือไม่ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงมืดแปดด้านแบบนี้จะเดินต่อไปก็กังวลถอยหลังก็ไม่ได้อะไรแบบนี้รู้สึกหนทางมันมืดมิดไปหมดไม่ต้องกลัว อย่าลืมเลยย้ำเลยว่าใบแรกวันนี้คือไพ่แห่งชัยชนะ เพราะฉะนั้นแปดดาบเก้าดาบนี้เป็นเพียงอุปสรรคชั่วคราวเท่านั้นนะครับ มาดูกันต่อเลยนะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณอย่างฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ ข่าวดีสุดๆ โอ้โห ราชินีดาบ Queen of Swords คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยลำดับเรียกว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณความใจเด็ดใจแกร่ง ไม่ย่อท้อง่ายๆ จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ หรืออีกความหมายหนึ่งของใบนี้คือคุณมีโอกาสได้รับความเมตตาสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่เพศหญิงนะ คุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายใครก็แล้วแต่เจ้านายผู้หญิงได้หมดนะครับ โดดเด่นมากนะ อืม ทางสว่างยังมี คนเราบางทีความรู้สึกมืดไปหมดมันอาจจะเกิดขึ้นได้ชั่วคราว ขอให้ทำใจให้สงบที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ พอจิตสงบเป็นสมาธิสมาธิสติมาปัญญาเกิดนะครับ โอเค นี่สิบไม้เท้า ten of wands รู้ละคุณเครียดเรื่องงานอยู่ หลายท่านเครียดเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานของกิจการที่บ้าน บางท่านสืบทอดกิจการที่บ้านอาจจะมีหนี้สินเยอะแยะ ที่ต้องคอยเคลียร์ต้องสะสางให้หมด หรือแม้แต่กิจการส่วนตัวกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานประจำคุณมีภาระหนัก บางท่านเป็นเสาหลักครอบครัวแบบนี้ ผมเข้าใจและไม่แปลกที่คุณจะต้องอมีความกังวลอยู่บ้างขอให้เชื่อมั่นในไพ่ใบแรกวันนี้ความสำเร็จจะมาเยือนในไม่ช้านี้คุณจะมีความโชคดีเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใจ ข่าวดีกำลังมา ภาระหนักใดๆล้วนเป็นเรื่องชั่วคราว ทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราว เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขอให้มองแบบสัจธรรมแล้วคุณจะสบายใจมากขึ้น ไม่มีอะไรอยู่ถาวรกับเราภาระก็เช่นกันนะครับ มันต้องมีวันที่แก้ไขได้สำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงนะครับ แล้วก็ ข่าวดีสุดๆของคุณเร็วๆนี้คืออะไรกันนะ โหโห ดีงามสี่เหรียญ Four of Pentacles ผมบอกแล้วว่าเรื่องดีๆกำลังจะทยอยเกิดขึ้นโดยลำดับขอให้เชื่อมั่นในความสำเร็จนะครับสี่เหรียญการสร้างเนื้อสร้างตัวการเก็บออมเงินหรือแม้แต่การที่จะลงทุนทำอะไรเล็กๆเป็นการส่วนตัว คุณสามารถทำได้นะครับบางท่านอาจจะลงทุนเริ่มเก็บหอมรอมริบเก็บออมเพื่อเตรียมสร้างบ้านเตรียมแต่งงานเตรียมสร้างครอบครัวหรือเตรียมทำกิจการส่วนตัวบางอย่างคุณสามารถเริ่มทำได้เริ่มจากเล็กๆไปใหญ่อย่าทำอะไรเกินกำลังอย่าทำอะไรเกินตัวคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับนะในบางกรณีบางท่านที่มีหนี้สินมีโอกาสทยอยใช้หนี้สำเร็จหรือกลับกันถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้มีโอกาสที่ลูกหนี้ที่หายไปนานจะติดต่อกลับมาคืนเงินคุณนะครับไม่ว่าจะครบตามจำนวนหรือไม่คุณจะมีเงินเข้ามามีรายได้เข้ามาเออไม่ธรรมดา นะ มันต้องดีขึ้นนะครับ ขอให้เชื่อมั่นนะครับ ดีก็ว่าดีถ้าไพ่ไม่ดีออกมา เราจะมีคำแนะนำให้อย่างแน่นอน ขอให้สบายใจได้นะครับ โอ้โห สบายใจได้เลย พูดคำว่าสบายใจได้ไม่ทันขาดคำ สองไม้เท้าออกมา Two of Wands อนาคตที่คาดหวังได้ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงลงใจไปแล้ว จะส่งผลตอบแทนคุณอย่างงดงามในอนาคตอันใกล้นี้ อันใกล้มันใกล้แค่ไหน ไม่อยากให้ระบุเวลา เพราะกิจกรรมของแต่ละท่านแตกต่างกันออกไป กิจการงานบางอย่างรอผล หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือนเห็นผล กิจการงานบางท่านต้องรอเป็นปีหรือหลายปีแบบนี้แล้วแต่สเกลงานที่ท่านทำอยู่นะครับ เอาเป็นว่าไม่นานเกินรออดใจอีกนิดเดียวสิ่งความสำเร็จกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะ ตามความสองไม้เท้า เชื่อมั่นได้เลยว่าความสำเร็จกำลังมา คาดหวังได้ลงทุนลงแรงอะไรไปแล้วความสำเร็จกำลังมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อืมนี่ ห้าเหรียญ Five of Pentacles คุณไม่ต้องกลัว หากช่วงนี้คุณมีความขาดแคลนใดๆ หรือขัดสนใดๆ ในเรื่องการเงินนะ มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นในไพ่ดีที่ออกมานะครับ อุปสรรคใดๆช่วงนี้คุณอาจจะมีอุปสรรคเยอะสักหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตหรือดวงชะตาส่งผลพอดี ขอให้เชื่อมั่นดังกล่าวไปแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรถาวรนะครับ ไม่มีความสุขถาวร ไม่มีความทุกข์ถาวร ทุกสิ่งล้วนปะปนคละเคล้ากันไป นอกจากนี้ห้าเหรียญนี้ถ้าไม่ใช่ความยากลำบากทางการเงิน ถ้าการเงินคุณปกติดี แต่คุณมีความลำบากใจด้านอื่น ขอทำนายจากใบนี้ว่ามันจะคลี่คลายไปในไม่ช้านี้นะครับนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับนะ จากประสบการณ์การดูไพ่ดูดวงมา แล้วก็เซนส์บางอย่างที่ผมสัมผัสได้อ่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในลำดับถัดไป ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห นี่ไง เก้าถ้วยเห็นเห็นเก้าถ้วย Nine of Cups ออกมาแล้ว ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ นี่คือข่าวดีของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างแรก ถ้าคุณขาดแคลนอยู่นะ คุณจะลืมตาอ้าปากได้ มีชีวิตที่พลิกฟื้นขึ้นมาได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใดใบนี้ทำนายว่าชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะ มีกินมีใช้มากขึ้น รายรับเงินทองมากขึ้น หรือบางทีอาจจะไม่ได้เป็นเงินทองได้เป็นของถูกใจเข้ามา มีคน support อะไรแบบนี้ เจอมิตรที่ดี เจอหุ้นส่วนดี หรือแม้แต่ญาติพี่น้องกลมเกลียวกันดี แม้แต่การคืนดีของคนที่เคยผิดใจกันก็นับเป็นโชคลาภอย่างหนึ่ง สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น คุณมีโอกาสที่จะกินดีอยู่ดี ระวังน้ำหนักขึ้นนะครับ เออ อันนี้ทำนายตรงๆตามหน้าไพ่นะ เก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์มาแล้วนะครับ ช้าเร็วแล้วแต่สเกลงานสเกลชีวิตของแต่ละท่านแล้วแต่วาสนานะครับแต่ละท่านใช้ชีวิตแตกต่างกันไปความช้าเร็วของแต่ละท่านไม่เท่ากันอย่าไปล็อกกาลเวลานะครับนะอย่าไปล็อกเวลาอย่าไปใจจดใจจ่อเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองนะถึงเวลาอันควรมันเกิดขึ้นเองนับจากวันนี้เป็นต้นไปเลยอ่ะอ่า นี่ หนึ่งถ้วยบอกแล้วไม่ต้องไปยึดติดกับกาลเวลาสิ่งดีๆกำลังมาโชคดีกำลังมาเมื่อกี้มีเก้าถ้วยได้ออกมาอีกหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยใบนี้เอาตรงๆตามใบนี้ใบเดียวตามตำราทาโร่สากลหนึ่งถ้วยคือความสัมพันธ์ใหม่ๆมิตรใหม่หรือจะตีความว่าเป็นสิ่งใหม่ๆดีๆโชคลาภดีๆจากบุคคลใดๆก็แล้วแต่ก็ได้เออเป็นโชคจากสัตว์สองเท้าหมายถึงบุคคลนะโชคจากบุคคลอะไรแบบนี้โดดเด่นที่ความสัมพันธ์ถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์รอความรักรอคู่ครองอยากมีแฟนคุณจะได้เออหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าคุณบอกไม่ต้องการแฟนไม่ต้องการคู่ครองมีแล้วหรืออยากอยู่โสดก็แล้วแต่ใบนี้ตีความว่าเป็นไพ่กัลยาณมิตรที่ดีคุณจะเจอมิตรที่ดีเข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุนจุนเจือพากันไปเจริญก้าวหน้าแบบนี้นะครับหรือแม้แต่เจอคู่หูที่จะเรียกว่าเคมีตรงกันศีลเสมอกันเข้ามาพากันไปเจริญเติบโตพากันไปทำธุรกิจการงานเติบโตไปด้วยกันก็ได้นะเป็นข่าวดีสุดๆอีกหนึ่งอย่างที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้นะข่าวดีจากบุคคลใดๆก็แล้วแต่เน้นไปที่มิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆโดดเด่นใครอยากมีแฟนจะได้มีเออถ้าใครไม่ได้อยากมีแฟนคุณจะได้คู่หูที่ดีได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาพากันไปสู่ความเจริญนะครับ บอกแล้วว่ามันจะดีขึ้นแล้วเมื่อกี้มีเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์รออยู่ข้างหน้าแล้วไม่ไกลไม่ไกลนี่เองนะครับนะ ทำใจสบายๆ ขอให้เชื่อมั่นในความโชคดีที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นี่ไง เฮ้ยราชาดาบ King of Swords เมื่อกี้ตอนแรกมีราชินีดาบออกไปแล้วหนึ่งใบนะครับแล้วก็มีราชาดาบตามออกมาผมทำนายได้อย่างน้อยสองทางอย่างแรกคือคุณจะเติบโตมีอำนาจวาสนาบารมีสูงขึ้นหรือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support คุณและทำนายได้อีกทางหนึ่งว่าเมื่อกี้นี้มีหนึ่งถ้วย มิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่แล้วมีราชาดาบคู่ราชินีดาบคุณมีโอกาสได้คู่สูงมากไม่ว่าจะเป็นในฐานะคู่รักคู่ครองคู่บารมีคู่หุ้นส่วนคู่ partner คู่คิดอะไรก็แล้วแต่กัลยาณมิตรคุณจะได้คนดีเข้ามาแน่นอนรับประกันจากหน้าไพ่เลยนะประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นในหน้าไพ่ตำราไพ่ทาโร่กล่าวไว้ชัดเจนไพ่คู่ออกมาขนาดนี้คุณเจอคนดีแน่นอนที่เหลือคุณอยากคบหาเขาหรือเธอในสถานะไหนแล้วแต่คุณเลยนะครับ สบายๆเลยนะครับขอให้มั่นใจว่าจะได้โชคดีแน่นอน โชคดีด้านความสัมพันธ์เด่นมากวันนี้ ด้านความสัมพันธ์อืม แล้วถ้าจะถามถึงว่าคนที่จะเข้ามาจะเป็นคนธาตุใดราศีใดได้บ้างที่เด่นๆก็มีธาตุลม มิถุนตุลกุมกับธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเด่นแต่ก็ไม่อยากให้เน้นเรื่องธาตุมากมายดูเป็นแนวทางพอไม่ต้องล็อกสเปคนะครับเพราะเราเปิดไพ่กันหลายใบมันมีโอกาสที่จะออกมาครบทุกธาตุครบทุกราศีเป็นไปได้อยากให้ดูในภาพรวมมากกว่าว่าชีวิตจริงของคุณณเวลานี้มีใครเข้ามาใกล้ชิดคุณเป็นพิเศษหรือไม่เออนี่สี่ดาบ Four of Swords คุณไม่ต้องกลัวเลยสี่ดาบเป็นภาวะที่คุณจะได้พักผ่อนนะครับมีโอกาสพักผ่อนอยู่อย่างสงบแล้วก็ทบทวนชีวิตจิตใจทบทวนชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันทำอะไรไปบ้างได้ผลอย่างไรบ้างควรทำต่อไหมหรือควรเปลี่ยนอะไรแบบนี้คุณจะได้มีเวลากับตัวเองมากขึ้นในขณะที่มิตรใหม่ก็กำลังจะเข้ามา เป็นจังหวะดีที่ผมมองว่าคุณจะได้ทบทวนตัวเอง และมีมิตรใหม่เข้ามาเป็นเพื่อนคู่คิดก็เป็นไปได้นะครับ บางทีคุณอาจจะไม่ได้คิดอ่าไม่ต้องคิดคนเดียวแล้วจากนี้ไปนะ มีเพื่อนคู่คิดเข้ามา เออ ส่วนจะคบหาในฐานะอะไรก็แล้วแต่คุณสะดวกดังกล่าวเลยนะครับ โอเค ไปกันต่อขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้ เด็กถือไม้เท้า Page of Wands ใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีอีกอย่างหนึ่งว่าการงานของคุณที่คุณตั้งใจทำลงมือทำมีโอกาสทยอยเติบโตได้โดยลำดับด้วยตัวคุณเอง หรืออีกความหมายหนึ่งคือ คุณจะได้บริวารที่ดี ได้บริวารที่ดีได้เพื่อนร่วมงานดีแบบนี้นะครับนะ ไปกันต่อนะครับอ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ออกมาก็ต้องทำนายดีไว้ก่อนเลยนะ แม้จะเป็นวงล้อโชคชะตาที่หมุนไปเรื่อยดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไป แต่บริบทดีแบบนี้เราทำนายดีว่าคุณกำลังโชคดีขึ้น ขอให้น้อมรับไว้เลยพลังงานดีๆนะครับ เราจะโชคดีไปด้วยกันนะครับ คนเราคิดอะไรได้อย่างนั้นนะ คุณเชื่อหรือเปล่าล่ะ เออ ถึงจะเป็นเพียงความเชื่อแต่มันสามารถพิสูจน์ได้นะ คนเราคิดอะไรมักจะได้อย่างนั้นจริง ๆ ถ้าตื่นมาอารมณ์ดีจะดีทั้งวัน ถ้าตื่นมาอารมณ์ไม่ดีมันก็จะไม่ดีทั้งวันเลยลองสังเกตดูนะครับ คนเราคิดอะไรได้อย่างนั้น โอ้โห เด็กถือถ้วย Page of Cups มีโอกาสดวงสมพงษ์กับคนอายุน้อยนะ ไม่ธรรมดานะ เมื่อกี้มีเด็กไม้เท้าแล้วมีเด็กถ้วยออกมาอีก เออ จะมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคน จะเป็นความสัมพันธ์แบบใดก็แล้วแต่อยู่ที่คุณสะดวกเลยนะ บางคนอาจได้แฟนเด็ก หรือบางคนอาจได้บริวาร บางคนอาจได้กัลยาณมิตรที่อายุน้อยกว่า แล้วแต่จังหวะชีวิตของแต่ละท่าน แต่โชคดีแน่นอน เขาหรือเธอเหล่านั้นจะนำพาโชคดีมาให้คุณแน่นอนนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณเร็วๆนี้ โอ้โหสามไม้เท้า Three of Wands ความก้าวหน้าปรากฏแล้ว เมื่อตอนแรกมีสองไม้เท้า อ่า นี่สองไม้เท้าสามไม้เท้าออกคู่กันไม่ได้ปรากฏบ่อยๆนะ ความคาดหวังได้ถึงความสำเร็จการรอคอยสิ่งใด สิ่งที่รอคอยกำลังมา และมีโชคดีด้านทางไกลต่างประเทศการสื่อสารโดดเด่น ถ้าคุณทำงานทำอาชีพที่เกี่ยวกับการสื่อสารติดต่อพบปะผู้คนจำนวนมากโดดเด่นค้าขายโดดเด่น งานทางไกลโดดเด่นออนไลน์โดดเด่น รอคอยสิ่งใดอยู่มีโอกาสได้ เอ้ารับไว้เลยนะสองไม้เท้าคู่สามไม้เท้าไม่ได้ออกบ่อยๆนะครับ โอเคไปกันต่อนะ ดีงามวันนี้ คุณไม่ต้องกลัวไพ่อุปสรรคเลยนะครับไพ่อุปสรรคเขาแค่ออกมาเตือนเท่านั้นเองว่า อย่าหักโหมเกินไประวังป่วย ระวังความเครียดอะไรแบบนี้ ระวังความคิด ถ้าคุณรู้เท่าทันแล้วนะ จากการดูดวงนี้คุณเอาไปปรับใช้ คุณก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ ตามความเหมาะสมเลย ดูดวงอย่างสร้างสรรค์เอาไปประยุกต์ใช้ อย่าไปปักใจว่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แย่แล้วแย่แล้วไม่ใช่นะ เมื่อเรารู้ว่าเราเครียดอยู่เราก็พยายามทำใจให้สบาย เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆนะ เป็นการดูดวงอย่างสร้างสรรค์นะครับ อืม โอ้โห สร้างสรรค์จริงๆ พูดไม่ทันขาดคำ อือหือ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ ความเรียกว่าสมบูรณ์พูนสุข ความเพียบพร้อมใบนี้ ในพลังงานรวมหมายถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขเพียบพร้อม มีทุกสิ่งทุกอย่างดังหวังตามวาสนา แต่ถ้าจะให้เจาะลึกไปกว่านั้น ถ้าคุณผู้หญิงมาดูคลิปนี้ได้ใบนี้ คุณจะเป็นที่เรียกว่าเคารพนับถือ มีกินมีใช้ มีศักดิ์ศรี มีหน้ามีตาในสังคมเป็นอย่างดี สวยรวยและ perfect อะไรแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชายมาดูได้ใบนี้ คุณจะได้เป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับ และนารีอุปถัมภ์นี่ผมย้ำเสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ใช่อยู่ให้ผู้หญิงเลี้ยงนะ อย่าเข้าใจผิดนะ นารีอุปถัมภ์คือคุณมีโอกาสเจอสุภาพสตรีที่นิสัยดีโปรไฟล์ดีเข้ามาสนับสนุน พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันแบบนี้นะครับ เออ แล้วอีกอย่างนึงเออเกือบลืม ท่านที่มีความพร้อมในการที่จะมีบุตรสร้างครอบครัวมีโอกาสตั้งครรภ์มีโอกาสมีลูกนะใบนี้นะครับ ไม่ธรรมดา โชคดีกำลังมานะ รับไว้เลยนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณเร็วๆนี้เออ ข่าวดีสุดๆที่จะเกิดกับคุณแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ โอ้โหเจ็ดถ้วย ยินดีด้วย Seven of Cups ตอนแรกคุณจำได้ไหมที่มีแปดอ่าแปดดาบที่มืดแปดด้าน คิดไม่ออกบอกไม่ถูก บางท่านที่รู้สึกตัวเองไม่มีทางเลือก นับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีทางเลือกดีๆเข้ามาเพียบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เจ็ดถ้วยไม่ธรรมดา คุณจะมีทางเลือกมีทางไปมีทางออก มีโอกาสดีๆเข้ามา ที่เหลืออยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกเดินทางใด เลือกคบหาใครอะไรแบบนี้เลือกดีๆนะครับเจ็ดถ้วยมาแล้วไม่ธรรมดารับไว้เลยนะ โอเค มาดูกันต่อนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณที่จะเข้ามาแบบฉับพลันทันใจเร็วๆนี้ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำ โอ้โหแม่นยำจริงๆ พูดไม่ทันขาดคำว่าข่าวดีมาแล้วราชาเหรียญ King of Pentacles ดีกว่านี้นะเวลานี้แทบไม่มีอีกแล้วนะครับนะราชาเหรียญ King of Pentacles ออกมาเป็นไพ่การเงินที่ดีที่สุดเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีในความหมายการเงินคือร่ำรวยมั่งคั่ง คนที่มีปัญหาทางการเงินเคยลำบากมาฐานะจะดีขึ้นโดยลำดับตามวาสนาตามความขยันด้วยนะ และถ้าคุณประพฤติตนอยู่ในความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริตคุณมีโอกาสเจริญได้ไวมากๆเลยนะครับ อันนี้เราทำนายตามตรงไม่มีการอวยกันนะ ถ้าคุณบอกว่าดวงดีแล้วแต่นั่งรอนอนรอเฉยๆมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าคุณขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตคุณมีโอกาสร่ำรวยนะตรงๆเลยราชาเหรียญนะ ราชาเหรียญส่วนใหญ่จะไม่ได้รวยจากการเสี่ยงโชค แต่จะรวยจากมรดกผู้หลักผู้ใหญ่มีไว้ให้ หรือถ้าไม่มีก็คือการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรวยเฮงปังได้ด้วยตัวเอง ขยันขันแข็งทำงานแล้วรวยรวยจากการทำงาน รวยจากการสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนี้ ราชาเหรียญจะไม่ใช่โชคลาภนะครับ บอกไว้ก่อนนะเผื่อบางท่านชอบเสี่ยงโชค ราชาเหรียญนี่ต้องเหนื่อยก่อนจึงจะได้สตางค์นะครับ ประมาณนี้ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าฐานะดีขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าคุณเคยขาดแคลนคุณจะสบายขึ้น ถ้าคุณสบายดีอยู่แล้วคุณจะร่ำรวยยิ่งขึ้น ถ้าคุณรวยอยู่แล้วจะรวยยิ่งขึ้นไปอีกเงินต่อเงินงอกเงยเอารับไว้เลย ผมรับด้วย ราชาเหรียญมา โอเค ขอไพ่สำรับที่สองมาขยายความนะครับ double พลังงานดูซิว่าไพ่สำรับที่สองมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่เพื่อความแม่นยำที่สูงมากขึ้นนะครับ มา confirm พลังงานกับสำรับที่สองต่อเลยนะ ย้ำตั้งแต่แรกแล้วนะว่านี่ไม่ใช่การเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่สองสำรับเปิดร่วมไปด้วยกัน เพื่อ confirm พลังงานซึ่งกันและกันส่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับ โอ้โห อัศวินดาบ Knight of Swords คุณใจร้อนใจจดใจจ่ออยากสำเร็จเร็วๆ ซึ่งดูตามดวงแล้วเมื่อกี้เพิ่งมีราชาเหรียญออกไป ผมทำนายดีว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จรวดเร็วทันใจดังหวังเอ้ารับไปเลยนะครับ อัศวินดาบออกมาแล้วทันใจแน่นอน เพียงแต่ว่าระวังอย่าให้ความใจร้อนมาบั่นทอนจิตใจกันแล้วกันนะ เพราะบางคนพอใจร้อนแล้วเครียดก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับ ใครๆก็ใจร้อนได้ แต่ขอให้อยู่ในความพอดีก็แล้วกัน เออ ลุ้นได้แต่อย่าไปเครียดนะครับ แล้วก็ โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands การงานใดก็แล้วแต่ ราชินีไม้เท้าออกมา เก่งขยันซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนนะครับสำเร็จแน่นอน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองอีกใบหนึ่งเป็นไพ่การงานที่ดีมากๆ และอีกความหมายหนึ่งคือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีเอารับไว้เลย ไปกันต่อนะครับ ข่าวดีสุดๆของคุณที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เออ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ หน้าไพ่ก็ออกมาดีๆ คุณไม่ต้องกลัวอุปสรรคใบแรกๆนะ ไอ้ใบแรกๆที่อุปสรรคที่ออกมาคุณไม่ต้องกลัว ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหหกถ้วย Six of Cups วันนี้มีทั้งหนึ่งถ้วยเก้าถ้วยเด็กถ้วยอ่ะพลังงานดีๆอื่นๆ ราชาเหรียญแล้วมีหกถ้วยไม่ธรรมดา คุณมีโอกาสโชคดีจากมิตรสหายคนแวดล้อมคนกันเองเพื่อนเก่าคนรู้จักอยู่แล้ว ย้ำว่าคนที่รู้จักกันอยู่แล้วจะนำโชคมาให้คุณได้นะครับ ถ้าถามถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆก็อาจจะมีเข้ามาแต่ความสัมพันธ์เก่าก็เด่น มีโอกาสได้โชคดีจากทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า เออ รับไว้เลย สบายใจได้ ช่วงนี้เป็นไปได้ที่คุณจะได้ข่าวดีทั้งจากเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ข่าวดีจากรอบทิศรอบทางอย่าลืมว่าเมื่อกี้มีเจ็ดถ้วย คุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆดีๆเยอะแยะไปหมดบางทีจะเลือกไม่ถูกเลยด้วยอ้าว โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำว่าจะมีข่าวดีจนเลือกไม่ถูกสามถ้วยออกมาเห็นเห็นเลยนะครับสามถ้วยความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นแล้วเร็วๆนี้ความเฉลิมฉลองยินดีจะเกิดขึ้นงานมงคลจะเกิดขึ้นงานเลี้ยงฉลองใดๆก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นหรือแม้แต่คุณเองมีโอกาสจะได้ไปร่วมยินดีกับใครก็แล้วแต่ซึ่งมีโอกาสที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จของคุณได้ด้วยการได้เพื่อนเพิ่มได้มิตรใหม่ดังกล่าวนะได้ connection เพิ่มจากงานเฉลิมฉลองยินดีงานมงคลหรือแม้แต่งานมงคลที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองและเครือญาติแบบนี้ได้เลยสามถ้วยคือความเฉลิมฉลองยินดีรับไว้เลยนะครับโชคดีจริงๆ ข่าวดีกำลังมาแล้วล่ะใกล้ละ ขอให้เชื่อมั่นนะย้ำเลยคนเราเชื่อสิ่งใดจะได้ตามนั้นนะครับถ้าเชื่อสิ่งดีก็ได้สิ่งดีนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว เออ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห สามไม้เท้า Three of Wands อัศจรรย์อีกแล้ววันนี้ พลังงาน double ออกมา วันนี้เรามีสามไม้เท้าสองใบ ความสำเร็จสองเท่าออกมาแล้วนะครับวันนี้สามไม้เท้าสองใบพลังงาน double นะใบนี้ก็รู้กันอยู่สามไม้เท้า ดังกล่าวไปแล้วว่าความโชคดีจากทางไกลงานต่างประเทศการสื่อสารพบปะติดต่อผู้คน การรอคอยผลประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่ในทางที่ซื่อสัตย์สุจริตคุณจะได้ โชคดีสองเท่ารับไว้เลย double พลังงานวันนี้อ่ะมาดูกันต่อ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จะมีโชคดี double ใดๆออกมาเพิ่มอีกหรือไม่ หรือจะมีโชคดีเกินคาดออกมาหรือไม่มาดูกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห ราชาไม้เท้า King of Wands เมื่อกี้มีราชินีไม้เท้าอ่าราชาไม้เท้าออกตามออกมาไพ่คู่ออกมาอีกแล้วนะครับ คุณมีโอกาสได้คู่สูงมาก ถ้าคุณอยากมีแฟนคุณจะได้ อยากมีคู่ครองคุณจะได้ หรือถ้าคุณกำลังอยากมีความรักความสัมพันธ์ในสถานะใดคุณจะได้ดังหวัง บางท่านไม่อยากได้คู่ครองแต่อยากได้เพื่อนดีๆสักคน อยากได้คู่หูดีๆสักคน อยากได้หุ้นส่วนดีๆสักคน คุณจะได้รับไว้เลย แล้วราชาไม้เท้ากับราชินีไม้เท้าการงานก็โดดเด่น คุณมีโอกาสทำงานร่วมกันกับใครสักคน และพากันไปเจริญเติบโตก้าวหน้าได้อย่างสูงสุด อ้าว รับไว้เลย ไปต่อ เข้มข้นเข้มข้น ขออีกสัก หนึ่งถึงสอง ใบก็พอจะสรุปได้แล้วนะครับ วันนี้ข่าวดีของคุณมาจากเรื่องของการได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะพากันไปเติบโตทั้งการงานการเงินและความสุขส่วนตัวด้วย เออ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห ใบเดียวพอแล้ว ไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้ววันนี้ อัศจรรย์นะ เห็นเห็น เปิดกันเห็นเห็นวันนี้คุณได้ราชาเหรียญสองใบ double check double พลังงานร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีสองเท่าจริงๆ เห็นเห็นอยู่เนี่ยผมก็เห็นพร้อมคุณเนี่ยรับพลังงานนี้ไว้เลยนะครับ ดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ผมขอรับด้วยคนในฐานะผู้เปิดไพ่นะ เราจะโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอเค วันนี้ได้ราชาเหรียญสองใบไม่ธรรมดาไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ รับไว้เลยนะครับ โอเค คลิปยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวจะมีใบแถมส่งท้ายให้อีกหนึ่งใบ เป็นการสรุปส่งท้าย เป็นการสรุปส่งท้ายของคลิปวันนี้ว่า วันนี้พรุ่งนี้ของคุณจะมีเหตุการณ์ใดๆที่โดดเด่น หรือคุณจะมีทิศทางชีวิตไปในทิศทางใดนะครับ ขอให้ใบส่งท้ายนี้ช่วยแนะนำอีกหนึ่งใบนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Magician ไม่ธรรมดาสุดๆ รับไว้ด่วนเลย The Magician ไพ่นักมายากลไพ่หมอดูหมายถึงครูบาอาจารย์รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ ข่าวดีของคุณจะเกิดขึ้นได้ราวปาฏิหาริย์หลายคนหมดหวังไปแล้วขอให้เชื่อมั่นว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ที่จะเนรมิตสิ่งดีๆให้คุณอย่างเหลือเชื่อย้ำว่าอย่างเหลือเชื่อย้ำอยู่เสมอว่าการดูดวงนี้เราดูแบบสร้างสรรค์นะครับอะไรดีก็รับไว้ไปให้ชื่นใจอะไรไม่ดีเราจะมีวิธีแก้ไขให้ใบนี้ออกมาหายห่วงคุณจะมีข่าวดีโชคดีเข้ามาราวปาฏิหาริย์และวันนี้อย่าลืม วันนี้อย่าลืมขอให้จำให้มั่นขึ้นใจนะคุณได้ราชาเหรียญสองใบไม่ธรรมดาอภิมหาเศรษฐีสองเท่านะครับและปิดท้ายส่งท้ายกันด้วย The Magician ความโชคดีราวปาฏิหาริย์ข่าวดีมาแน่นอนช้าเร็วแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ